你好，我叫นาย 羊牛河马
河马。
鹿兔子熊老虎斑马狮子熊猫鸟大象猪马企鹅鳄鱼猫狗
狗。
狗长颈鹿鱼猴子蚂蚁บ๊ายบาย
ข่าวดีครับข่าวดี วันนี้เหล่าซือตั้มมีหนังสือดีๆมานำเสนอครับสำหรับโรงเรียนหรือติวเตอร์ที่สนใจอยากได้หนังสือดีๆ ที่จะให้น้องๆไว้เรียนภาษาจีน แล้วก็เก่งภาษาจีนในเวลาอันรวดเร็ว และสอบ เอ เอส เค หนึ่งถึงสาม ได้อย่างง่ายดาย จงจำชื่อนี้ไว้นะครับ และจำไว้ให้ดีๆนะครับ หนังสือชุดที่เหล่าซือตั้มจะมาเสนอวันนี้นั่นก็คือหนังสือชื่อชุดว่าหรรษาภาษาจีน หรือเล่อเฉวยจงเหวินนั่นเองนะครับ หนังสือชุดนี้มีดียังไงเหรอครับ เดี๋ยวเหล่าซือตั้มจะบอกให้ทุกคนฟังนะครับ หนึ่ง มีคำศัพท์มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คำ มากกว่า หกสิบ หมวด นั่นแปลว่าน้องๆสามารถเรียนภาษาจีนได้ตั้งแต่คำศัพท์พื้นฐานนะครับ จนไปถึงคำศัพท์ระดับกลางหรือระดับสูงได้เลยนะครับ สอง มีกิจกรรมสนุกสนุกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพระบายสี ตัดกระดาษพับกระดาษปั้น ประดิษฐ์หรือร้องเพลงหรือเกมต่างๆอีกมากมาย สาม หนังสือเล่มนี้จะสอนให้น้องๆเก่งตั้งแต่พินอินเลยครับ จนไปถึงตัวภาษาจีน สี่ หนังสือเล่มนี้มีประโยคที่ใช้ได้จริงในประเทศจีน นั่นแปลว่าที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดบางประโยคพอไปถึงประเทศจีน อ้าว ทำไมคนจีนไม่พูดแบบนี้ หนังสือเล่มนี้ก็จะปรับปรุงตรงนี้ให้นะครับ น้องๆสามารถที่จะนำประโยคเหล่านี้เนี่ยไปใช้ได้จริงในประเทศจีนเลยครับ ห้า น้องๆสามารถเริ่มเรียนได้ตั้งแต่สามขวบจนไปถึงระดับผู้ใหญ่ แปลว่าทุกๆวัยเกือบทุกวัยสามารถที่จะเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ได้นะครับ สำหรับหนังสือชุดนี้เล่มที่ หนึ่งถึงหก จะเหมาะสำหรับน้องๆอนุบาลที่ต้องการเรียนภาษาจีนแบบสบายๆนะครับ แล้วสำหรับเล่มที่ เจ็ด ถึงเล่มที่ สิบแปด จะเหมาะกับนักเรียนชั้นประถมขึ้นไปจนถึงระดับผู้ใหญ่ เพราะว่าหนังสือเล่มที่ เจ็ด ถึง สิบแปด นี้นะครับ มีความเข้มข้นในการเรียนรู้ภาษาจีนมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ สนใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสนใจหนังสือภาษาจีนชุดหรรษาภาษาจีน ก็ inbox มาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เก้า หก สาม เก้า แปด ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เก้า หก สาม เก้า แปด หรือพิมพ์ใน เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ ว่าเรียนภาษาจีนกับครูตั้ม